สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดี YouTube ด้วย สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ FC สวัสดี FC ทั่วโลกของน้องคำหลานะคะลำละครอินทรีเชียงใหม่นะคะเพราะว่านี่โตก็ได้แบบว่าติดตามน้องตลอดนะคะน้องแลนไปไหนก็โอ้ยอยู่นำกันอยู่นำกันนะคะเมื่อวานนี่นะคะมีความสุขหลายหลาย FC เนาะนะคะเมื่อวานนี้แม่นกน้อยก็เอ็นดูนะคะเอ็นดูเอ็นดูน้องหลาหลายหลายหลายนะคะพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ FC ทั่วโลกก็ภูมิใจเนาะเพราะว่าแม่นกน้อยเพิ่นให้ให้เกียรติน้องหลายนะฮักน้องให้เกียรติน้องนะคะ แม่นกน้อยเลือกพลังบวกเด้อค่ะนะคะ แม่นกน้อยบอกว่าเลือกพลังบวกนะคะเพิ่นชมอยู่แต่พลังบวกนี่ล่ะเราพี่พลอยก็เป็นเป็นคนที่ว่าน่ะพลังบวกเนาะพี่พลอยก็ดีใจนะคะดีใจนะคะ แม่นกน้อยชมพวกพลังบวกเนาะนะคะ แบบว่าฮักน้องอีหลีนะคะ แบบว่ากับพี่พลอยก็ฮักอีหลีเนาะนะคะแบบน้องไปไหนก็ตาม พวกโตพลังบวกฮักกันอีหลีนะเมื่อวานนี้ก็ตึมตึมตึมอยู่นะคะเมื่อวานนี้นะคะ แบบน้องแม่นกน้อยก็ เจ๊กหนึ่งกับสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนาะนะคะหลายคำนะคะที่ว่าโตภูมิใจเนาะนะคะแต่ว่าที่ว่าน้องซ้อมน้องน้องซ้อมบ่ได้นะคะน้องเช็คเท้าบ่ได้เมื่อวานนี้เพราะว่า หนึ่งงานงานแบบนี้นะคะ งานฝังลูกนิมิตหรือว่างานที่อย่างเนาะเมื่อวานเนี่ยค่ะงานแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเขาเฮ็ดพิธีกรรมอีหยังเนี่ยมันโดนเฮ็ดประมาณโอ้ยชั่วโมงสองชั่วโมงคุณน่ะบ่แล้วดอกนะคะชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงคุณละมั้งบ่แล้วดอกง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่ะเราก็ต้องมาขึ้นเวทีอีกล่ะต้องเปิดงานเปิดอีหยังอีกล่ะนะคะสามทุ่มพุ่นละสามทุ่มแล้วบ่บูนะคะสามทุ่มแล้วบ่บูเราเราก็นักแสดงเขาก็พร้อมเนาะเขาเปิดงานแล้วอีหยังแล้วนะคะ นักแสดงก็ต้องขึ้นเลยทีน่ะน้องก็ว่าบ่สะดวก check sound แน่นอนนะคะน้องบ่สะดวกเลยนะคะที่ว่าจะต้องไป check sound ตอนนั้นนะคะ check sound นี่ก็ต้อง check sound แต่แต่หัวค่ำเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่นะคะ มันบ่ได้เนาะแม่นกน้อยเพิ่นก็เว้านะคะพวกตัวก็เข้าใจกันเมิดนะคะ เข้าใจกันแล้วนะคะ เข้าใจกันเมิดนะคะแล้วน้องก็เดินทางกลับนะคะน้องเดินทางกลับสะหวันนะเขตเนาะนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ตอนเช้านะคะน้องเขาก็มีงานดองเนาะนะคะ มีงานนะคะแต่พองานแล้วแล้วว่ามื้อนี้ก็สิเดินทางบ่หรือว่าสิเดินทางมื้ออื่นก็ยังบ่ฮู้เนาะนะคะแต่ว่ามื้ออื่นนะคะน้อง check sound แน่นอนนะคะน้อง check sound ตอนตอนแรกๆแน่นอนนะคะบ่ต้องย่านนะคะ แล้วก็เปิดการแสดงนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามมือนะคะสามมือนะคะ พวกเฮา FC พลังบวกนะคะคุ้มตาดำแน่นอนค่ะบ่ต้องย่านนะคะ เอารุ่นกันเนาะนะคะเราวันที่ยี่สิบสามในความคิดของพี่พลอยนิสานี่เนาะพี่พลอยว่า ฝั่งซ้ายสิข้ามกันมาหลายมาก ฝั่งซ้ายสิเข้ากันมาหลายเลยละไหลลุๆเลยละเพราะว่าพี่พลอยเคยนะคะพี่พลอยเคยแบบว่า ไปเบิ่งคลิปอยู่คลิปหนึ่งตอนนั้นพี่พลอยยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้องดอกนะคะแบบว่าถือสาดถือเสื่อถืออีหยังกันมาพลุงพลังเลยถามมาฝั่งไทยนะคะมาเบิ่งหมอลำนะคะแล้วที่นี่ก็ อ่าพอตอนเช้าเขาก็ต้องรอให้ด่านเปิดเนาะนะคะเราหมอลำก็เลิกเช้าน้ำค่ะนะคะคนก็เดินทางกลับกันนะคะเดินทางกลับกันพี่พลอยก็เห็นแบบนั้น แล้ววันที่ยี่สิบสามนี่พี่พลอยคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ว่าพวกโตเคยเห็นกัน ค่อยเบิ่งเด้อนะคะต้องมีคนรายงานข่าวให้ตัวเบิ่งแน่นอนเลยว่า เอฟซีฝั่งซ้ายเดินทางกลับกันแบบไหน กับเพราะฉะนั้นนะคะโตก็คอยติดตามน้องเด้อนะคะ โอ้ยเราพี่พลอยก็แบบว่ามีแต่ความภูมิใจเมื่อวานนี่นะคะพวกโตก็เข้าใจกันเมิดแล้วนะคะก็โอ้ยก็ซุมเจ้าก็อย่ามาอีหยังหนักหนาเนาะซุมเจ้าสายจอบก็ได้นะคะเออมาจอบฟังอยู่ซื่อๆว่ากูจะเอามันจังไดเนาะเฮ็ดอีหยังมันบ่ได้แล้วนะคะพร้อมที่เหยียบน้องอยู่ทุกมื้อทุกเว้นนะคะพร้อมที่จะเหยียบน้องอยู่ทุกมื้อทุกเว้นจะเอาให้จมดินจะเอาให้น้องบ่ได้เกิดเลยแล้วนี่มันเฮ็ดได้บ่เจ้าก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ พระเขาก็บ่ได้เข้าข้างคนผิดเนาะเจ้าก็เฮ็ดอีหยังเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่านั่นล่ะนะคะว่าเพราะว่าน้องเข้ามาแบบถูกกฎจุดกฎจุดไอ้หยังน่ะเอิ้นถูกกฎหมายจังซี่น่ะน้องเขาก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ย้านอีหยังนะคะแบบว่าน้องเขาก็เฮ็ดซื่อๆอยู่นะคะแบบว่าเจ้าก็เป็นเดือดเป็นแค้นอีหยังเนาะนะคะ นู่นเจ้าก็ได้นะคะบ่อยากให้เจ้าคิดจังซั่นเลยอยากให้เจ้ามาอยู่กับพวกข่อยนะคะอยากให้มาอยู่กับพวกโตเนาะเจ้าก็โทรไปหาผู้ว่านะคะโตโทรไปหาเพิ่นแล้วเจ้าก็โดนต่อว่ากลับมาจากใดล่ะพี่พลอยก็ฟังอยู่เนาะนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกเขาก็ฟังอยู่คนที่อายค่ะบ่แม่นพวกข่อยเด้อนะคะเขาที่เป็นเจ้านะคะเอาที่เจ้าก็อย่าบ่สมควรบ่อยากให้เจ้าเว้าจังซั่นน่ะข่อยอย่าแบบว่าโอ้กับหมู่ฝูงกันเนาะแต่ก่อนเนาะนะคะบ่อยากให้เจ้าเว้าจังซั่นนะคะ โอ้เจ้าสิเฮ็ดจังใดนะคะเจ้าก็ยังเฮ็ดจังซั่นอยู่แล้วที่นี่เจ้าก็อายอายเขาบ่ล่ะเขาก็เขาก็ฮู้ด้วยว่าเจ้าเป็นจังใดที่นี่นะพี่พลอยก็บ่อยากให้เจ้าเป็นจังซั่นอยากให้มาอยู่นำกันจังซี่น่ะเนาะนะคะอ้าวหรือว่าเจ้าสิคิดว่าเจ้าเป็นคอนเทนต์ก็บ่ว่ากันเนาะอ่ะก็ต้องทำใจอ่ะเนาะนะคะเป็นคอนเทนต์น่ะเนาะก็บ่ได้ต้องทำใจนะคะแต่ว่าอายเด้นะคะ เอฟ ซี ก็พากันหัวเราะเนาะนะคะ เอฟ ซี ก็พากันหัวเราะเจ้าจังซี่นะช่างกล้าว่าซี่เนาะเพิ่นกล้าเนาะจังซี่น่ะเนาะนะคะแล้วเจ้าก็โดนตอบมาจังใดล่ะที่นี่มันก็เป็นตาหนาอายตัวเนาะนะคะอ้าวนะคะพลังสายจอบเนาะนะคะเอาละอีกอย่างหนึ่งนะคะศิลปินเจ้าก็มาแล้วนะคะ ศิลปินเจ้าก็มาสมใจเราบ่แม่นหรือศิลปินเจ้าก็มา check sound เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดินทางกลับไปแล้ววันที่ยี่สิบสองเขาก็มางานเจ้าก็สมใจเราบ่แม่นหรือนะคะ เจ้าก็สมใจเจ้าเราบ่แม่นหรือแล้วเจ้าสิมากระแนะกระแหนสิมาแซะอีหยังนักหนา ก็มาแซะว่าโตบ่แม่นคนรวยคือเขาแต่โตบ่แม่นคนรวยคือเขานะคะ โตเป็นคนสนโตซ้ำได้จังซี่ว่าแต่โตบ่แม่นคนเศรษฐีบ่แม่นคนรวยนำเขาเอามาแตะซะอีกโอ้ยเนาะเจ้าสิเว้าจังไดบ่มีกฎคำสิเว้านะคะ อีกช่องนึงอะนะเอามาเว้าเนาะนะคะ แบบว่าจะสิเฮ็ดจังได โอ้ยถ้าได้ศิลปินคนนี้แล้วนะคะมึงตายยังเขียดว่าซั่นเดเอามาเว้าเนาะนะคะเอามาเว้าสารพัดที่จะเว้า สารพัดที่จะสกัดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันก็สกัดกั้นบ่ได้นะคะว่าน้องเขาบ่ได้ผิดอีหยังน้องเขามาเขาก็มาความถูกต้องนะคะเจ้าเห็นแม่นกบอนะคะเจ้าเห็นแม่นกบอเจ้าเห็นแม่นกบอนะคะ ลูกกิ้งนะ เจ้าเห็นแม่นกบอนะคะเจ้าเห็นแม่เอ็นไม่จะแมลงอหย่างจะบินเข้ามานะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะมาอยู่สั้นสองก็เป็นทั้งสี่แล้วนะคะแมลงที่บินเข้ามาเจ้าเห็นแม่นกน้อยเว้าบอกกับน้องว่าเมื่อวานนี้นะคะว่าเขาเว้าจังใดเอ็นดูน้องบ่ฮักน้องบ่กำลังบวกเท่านั้นนะคะที่ว่าจะต้องเป็นกำลังใจให้น้องฮักน้องว่าจะเด็กตัวกันนะคะแม่นกนะแม่นกเว้ามาอย่างชัดเจนเลยนะคะพี่พลอยก็ดีดีใจดีใจกับน้องหลายที่ว่าแม่นกก็ฮักน้องเนาะนะคะเพลงมาลาฟังใต้แม่นกก็ให้น้องห้องเนาะนะคะน้องก็ห้องม้วนม้วนนะคะ น้องมีผลงานเพลงของน้องมาแล้วนะคะอ่าสองเพลงนะคะอ่ากอดใจให้ลาแน่ก็แบบว่าอย่ากอดผัวเขานะคะพวกตัวก็ค่อยปันค่อยเชียร์กันเด้อนะคะสองเพลงนี้นะคะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของน้องน้ำนะคะก็ตัวก็ปันกันไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีออกมาอีกเห็นเขาว่าอาจารย์กำลังแต่งอยู่ว่าแต่เนี่ยมีอีกหลายเพลงนั่นแหละนะน้องไปได้ไกลน้องไปได้สวยนะคะค่อยเบิ่งเด้อนะคะน้องไปได้สวยนะคะบางคนก็จิมาเว่าว่าสายจอก็บอกว่าไอ้ปากกระกุ้งกว้างว่าแต่ไม่ใช่คนเว่าอีหยังเอานิ้วไล่สาระเด็กน้อยปหนึ่งนะคะเด็กน้อยเด็กน้อยขวบพ่อแม่น่ะขวบสองขวบยังพูดภาษากลัวเจ้าเลยนะคะเจ้าเว้าก็ยังก็เด็กน้อยบ่มีได้แบบเด็กน้อยแท้ๆเลยน่ะ อืมนะคะเป็นผู้ใหญ่แต่เปล่าเฮ็ดให้เฮ็ดให้แบบว่าเด็กน้อยถอนหงอกได้เนาะเอาจำนี่ล่ะไม่อยากคุยมากนะคะตกเข้าใจกันแล้วเนาะนะคะ